ครับผม ตอนนี้มาตอนเช้านะ มาดูเขาชนเผ่าเอาตองมาขายนะผม
เอาละ
มัดได้ก็หือ มัดได้ก็หือ มัดได้ก็หือ
เขาย้อนเฮงสามแลบอะ
เฮงหนึ่ง 3 มัดนะผม
3 มัดว่า
อ๋อ เอาไปห่อข้าวต้มปีใหม่เนาะ
ก็เสียไม่เท่า ไปห่อข้าวต้มมา มันควันแล้วลูก มันจะได้นะ เขาก็น่ะตัวเอาแค่
นะฮะ ดูชนเผ่าเขาตลาดตอนเช้านะผม เขาเอาตองมาขาย แล้วก็ช่วงนี้มันใกล้ช่วงสงกรานต์ด้วย แล้วก็เขาจะเตรียมตองนี่ไว้เตรียมห่อขนมนะ ตอนนี้ตลาดตอนเช้าครับผม ดูบรรยากาศแบบวิถีชาวบ้านเขานะฮะ มัด ตองนี่เขาจะขายเป็นมัดนะฮะ แล้วก็เห็นว่า 3 มัดเหียงหนึ่งนะฮะ 3 มัดเนี่ย ดูเขาซื้อเขาขายกัน ขายตองนะฮะ วิถีธรรมชาติ ตอนนี้ตอนเช้าเลยนะ มาขายตอนเช้าเลย เป็นชนเผ่านะ เขาเอาจากดอยมาขายตอง ตะกร้าที่เขาใส่ตะกร้ามาขาย แล้วเอาไปห่อขนมมาตองนี่ ของเฮามีอะ ของเฮามีอะ อ๋อ ขายดิบขายดีเนาะ ครับผม ดูเขาขายตองกัน กำลังต่อราคากัน <laughs> มีหางดี หางดีได้ตอง อ๋อ ฮ้องตองหยัง ตองกะลาว ตองหยัง ตองกิ่ง ตองหยังนี่ ตองหยัง เขาฮ้องตองหยัง
อันนี้ตองกล้วย
ตองกล้วยป่านั่นกะ ตองกล้วยเถื่อนนั่นนะ อ๋อ ตองกล้วยป่าเนาะ ครับผม ตองกล้วยป่า ปีมันว่ากินเนี่ย ปีมันว่ามันกินนะ ครับผม ขายดิบขายดี ขายหมดละ กลุ่มชนเผ่าของอาข่าเอาตองมาเร่ขายให้ เรียกว่าชาวไตในพื้นบ้านนะผม ตลาดนี้ ตลาดชุมชน เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ อีกครั้งหนึ่ง
มันยาว ยาวนะ
มันยาวอีกเนาะ มันยาวอีก
ยาวนะ เดี๋ยวมันพูดแล้วไม่เห็นนะ
คือเห็นเสียเนี่ย
ที่เห็นเหรอว่ายิ่งขายว่ายิ่งตันของ
ดูชาติพันธุ์ชนเผ่าเขาเอาตองมาขายนะ ครับผม ตลาดน้อยๆ เล็กๆ ตลาดพื้นบ้าน ครับผม จะดูอย่างอื่นต่อนะฮะ ตรงนี้ดูเป็นตลาดตรงสี่ชุมชนเล็กๆ นะผม ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์นะ ชาวบ้านเขาจะเตรียมตองไว้ห่อขนมนะ บรรยากาศยามเช้า
เจ้าหลบก่อนนะลูก
กลุ่มชนเผ่าของอาข่าก็อยู่ไกลนะผม ไกลจากหมู่บ้าน แล้วก็กว่าเขาจะเดินมาก็มาหาเอาผลผลิตมาขายที่ตลาดชุมชนของชาวไตก็ไกลเหมือนกันนะ ตอนนี้เขาหาตองมาขาย ครับผม ขอบคุณครับผม ครับผม อาชีพอีกงานหนึ่งก็คือกลุ่มเรียกว่ากลุ่มชาวดอยนะผม ฟืนนะ เอามาเร่ขายตามหมู่บ้าน ผมเคยถ่ายทำอยู่หลายครั้งนะ ตอนบางทีก็เอามาแลกกับของสินค้าของฟืนหลัวนะฮะ ตอนนี้เขาเอามาขาย เขาก็หาตามป่าตามเขานะ มาขาย เอามาวางขายนะ ฟืน ขายฟืน เต็งไหนก็เหอะ ก็เต็งไหนก็เหอะ อันก็เหอะ ฮะ อันเต็งนี่เห็นนึงนะ อ๋อ ก็ <clears throat> เห็นเป็นตะกร้ากระบุง ตรงนี้เขาใส่ 1,000 จ๊าดนะผม เข่งหนึ่ง 1,000 จ๊าดก็ประมาณ 30 บาท อ๋อ เอาไปเร่ขายตามหมู่บ้านแล้วก็เอาไปแลกสินค้านะผม กลุ่มชาวดอยนะผม กลุ่มชาติพันธุ์ชาวดอยนะ เราจะเป็นกลุ่มของอาข่านะ บางครั้งนะฮะ อย่างที่เห็น ทางนี้ก็ใช้ฟืน สามารถใช้ฟืนในการหุงหาอาหารนะผม อันนี้เขาเรียกว่าเต็งหนึ่ง เต็งหนึ่งก็ 1,000 จ๊าดอะ แบกกันมาไกลด้วย ก็ 1,000 จ๊าดก็ประมาณ 25 30 บาทประมาณนั้นผม ขอบคุณครับผม